สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทางร้านประกิจรถไถกันอีกแล้วมื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่3ธันวาครับโอ้ยแม่งเขาตา3ธันวา2568ครับมื้อนี้สภาพรถไถอยู่2คันเป็นของผู้ตาทั้งสองคันนี่แหละแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมีเป็นพิเศษแน่ก็คือสิเป็นสำหรับพี่น้องที่ว่าเพิ่นอยากได้ไปไว้ตักฝุ่นตักดินตักมันเนาะเป็น L4018 SP L4018 SP ปี5ปี64ติดตักมาให้พร้อม ตักกับของคูโบต้าตรงรุ่นครับผมแล้วก็สิเป็น L3608 DT ธรรมดาสิมาเบิ่งว่า2คันนี่เป็นยังไงเป็นตาใส่บ่เนาะพี่น้องเนาะบ่ลงคลิปโดนนี่ก็คิดฮอดละเดี๋ยวมาลงให้เบิ่งคันนี้ครับ L4018 SP ปี64บุ้งกียังงามอยู่ยังงามยังมีความแดงๆอยู่เครื่องเสริมขึ้นมาเพื่อให้ความแข็งแรงบ่มีหัวซึมครับเก็บหัวซึมให้หมดแล้วนี่สมมุติว่าบางคนเพิ่นว่าถ้าแม่นนะมันยามอยากไถนาเฮ็ดจังไดยามอยากไถนาก็ปลดชุดนี้ออกครับปลดบ่ยากปลดบ่ยากผมเคยปลดอยู่กะยกชุดนี้ออกมันก็สิเหลือแค่นี้เอาซื้อไถไปใส่ต่อท่อนคาดบอลเคยตัดเครื่องเดิมๆนะพี่น้องเด้อชั่วโมงทำงานอยู่ที่ 1,500 ชั่วโมงชั่วโมงทำงานอยู่ที่ 1,500 ชั่วโมงท่อนคาดบอลได้ตัดเกียร์เดิมครับงามอยู่คันนี้สำหรับพี่น้องที่ว่าอยากสิได้เอาไปเฮ็ดนาเฮ็ดได้เด้ซื้อโรตารี่ซื้อผานไปเพิ่มซ้ำได้36ซ้ำได้40 SP เลยซื้อผานก็อยู่ 20,000 กว่าบาทโรตารี่ก็อยู่ 30,000 กว่าบาทเพิ่มอีก 50,000 ใส่อเนกประสงค์ตักฝุ่นตักฝอยตักดินตักมันได้หมดตรงรุ่นครับบ่หัวซึมครับรถคันนี้ยางหน้าเหลือ 40% ยางหลังเหลือหลายๆเลยครับ 80% คันนี้อันนี้ก็มีท่วงหลังมาให้ด้านหลังพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยบอลเคยแก่พอยางสีล้อหลังบอลเคยเปลี่ยนฝาหายบอลเคยเปิดเดิมดีอยู่ครับคันนี้สำหรับพี่น้องที่ว่าหารถตักไปไว้ใส่งานโอเคเลยครับคันนี้รถบุ้งกีไว้ถ้าตักฝุ่นตักมันตักขี้งัวมีคอกมีฟาร์มงัวเหมาะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งครับ L3608 L3608 คันนี้จะเดิมๆครับมาเดิมๆยางหน้าเหลืออยู่ประมาณ 20% ยางหลังนี่เหลือ 90% ครับโอ้ตัวนี้ลักษณะนี่เปลี่ยนมาใหม่สภาพโดยรวมแห้งดีอยู่ครับใบดันดินเหลือหลายอยู่คราบขาวๆนี่แสดงบ่งบอกว่าลากอัดเฟืองท่อนขาตัดแล้วเครื่องเดิม ไมล์อยู่ที่ 3,000 กว่าเบาะไม้หลังคายังพอใส่อยู่ เปลี่ยนไปกับเปลืองเงินพี่น้อง เป็นผานหาครับ เป็นผาน 225 E Heavy Plus ด้านหลังสะอาดสะอ้านดีอยู่ครับ มีแขนลงแขนหลากมาให้ยางงามยางงามครับยางหลังนี่ อ่ะเดี๋ยวสีร้องให้ทีมงานลองขับลองไถเบิ่งราคาบ่แรงครับมื้อนี้เอาราคาบ่แรงเลย อ่ะปิ้งมา เดี๋ยวสิให้ทีมงานลองขับลองไถให้เบิ่ง L3608 แค่นี้ราคาบ่ถึง200,000นะพี่น้องเด้อจัดโปรโมชั่นให้ก่อนปีใหม่ ราคาบ่ถึง200,000ราคาบ่ถึง200,000ของผมนี่มีจริงครับพร้อมใส่งานบ่มาเบิ่งกัน สตาร์ทง่าย ครับ การดินเป็นไอ้ปากเป็นบ่ โอเคลองเลย เอาเบิ่งคันนี้ก่อนเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคลิปหน้านาสิเป็นทายอยู่หน้าร้านไหนล่ะเพราะว่า มันสิได้แบบว่า อยู่ใกล้ๆมันก็สิเป็นแบบบ่มีหินบ่มีฝุ่นน่ะนะ เป็นการดันดินครับ ไปตรงนี้นะครับเด้อ ลูกปืนนี่แน่นครับแต่ว่าลูกหมากนี่หลวม ลูกหมากนี่หลวม ลูกปืนนี่ข้างนี้นิดนึงลูกหมากหลวมลูกหมากหลวมทั้งสองข้างเด้อจริงเอาไปเก็บงานนะครับ คันนี้อยู่ที่195,000 บาทครับ แพงดีอยู่ คันนี้ประมาณปี55 54 55นี่แหละเบิ่งจากกล้องแล้ว พอได้ใช้ครับพี่น้องราคาส่ำนี้ ก็ต้องได้ ถามว่าพอได้ใช้บ่ส่ำมีนาส่ำ40-50ไร่สบายให้นาส่วนผสมบ่ต้องไปจ้างคนอื่นครับรถราคาบ่ถึง200,000เอาไปใส่ครับคันนี้คุ้มอยู่ อ่ะต่อไปมาเบิ่ง L4018 อ่ะ ตักดินขึ้นแล้วก็ลองแลนมันก่อนเด้อ ยางงาม คันนี้ยางงาม L50 โอ้ L36 ยางนี่เฉพาะยางนี่สิว่า7-8,000เนี่ย เดี๋ยว ยกกันยกขึ้นกันยกขึ้นกัน รถขึ้นรถดำสบายครับ เอาขึ้นรถดงรถดำนี่สบายเลย นี่ ตักดินเทเบิ่งตักดินเทเบิ่ง ตักเลยนะ เห็นบ่นะเบิ่ง ระบบไฮดรอลิกแห้งดีสะอาดดี เออ ตักขึ้นรถดำนี่สบายครับผม มา มาพอละพอละ โอ้ดันดินก็พอได้เลย ดันดินก็พอได้เลยดันดินแบบบ่ต้องดันดันแล้วยกไปกองเลยก็ดีกันนี่ล่ะ โอเค เอ้ย สำหรับพี่น้องมีคอกงัวมีฟาร์มงัวมี อะไรนะ มี ร้านวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง เดี๋ยวลองเอาลอง เอาข้ามกันข้ามกันเปิดฝาโปรงกัน บ่เอาขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวครับไม่ต้องดอก เครื่องเดิมๆเลยครับ เครื่องเดิมๆแห้งๆฮอยมาฮอยแห้งยังอยู่เบิด เครื่องล่าง โอเค เอาร้อยรอบลงพักออกมา ร้อยรอบครับ เดี๋ยว เอาโอเคลงได้ ร้อยรอบลง โอเค ร้อยรอบไว้ ต้องมีเทคนิคเนี่ยตัว โอ้ ลูกปืนหน้าแน่นๆครับ ลูกหมากแน่นๆเลยพี่น้อง ลูกปืนหน้าแน่นๆ ลูกเครื่องเดิม เดิมหมดคันครับคันนี้ คันนี้เฉพาะตัวนี้นี่ก็เป็นแสนนะ อาจจะเป็นแสน 90,000 แสนนี่แหละ ตรงรุ่น LA 508 ทำไมนะเป็น L50 แต่สิเป็น LA 588 อันนี้ 508 ตรงรุ่นครับผม คันนี้อยู่ที่ 345,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ 345,000 บาทนี่ได้รถ L40 ไปใส่ได้ แต่พิเศษก็คือผมมีชุดดันดินอยู่ชุดหนึ่ง ทำไมนะพี่น้อง อยากได้แบบว่าชุดดันดินไปพร้อม นี่จัดการให้ได้ แต่ว่าก็ต้องเพิ่มเงิน แต่ว่าคันแม่นนะอยากได้ผาน อยากได้โรตารี่ไปเพิ่ม โทรมาหา โทรมาคุยกัน มื้อนี้ฝากไว้สองคันครับ L4018 SP ติดตัก ราคาอยู่ที่ 345,000 ครับ L3608 สภาพพร้อมใช้งานก็อยู่ที่ 195,000 บาทครับผม ฝากไว้นี่นะครับเด้อพี่น้องเด้อ ที่ว่าเพจที่ว่าเป็นของปลอมของหยังพี่น้องก็ต้องเบิ่งเอาดีๆ อย่าสิไปหลงเชื่อของถูกหลาย ของถูกจริงๆมันบ่มีหรอกครับ มันแค่ตั๋วแต่เฮารถ L50 งามๆ 200,000 เป็นไปบ่ได้ ต้องตรวจสอบดีๆก่อน มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้อง ขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณหลายที่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลาน คันแม่นนะมีหยังสงสัยโทรมาหาได้อยู่ที่ 081 977 8684 065 120 0745 ร้านจริงต้องอยู่ศรีสะเกษอย่างเดียวครับ ประกิจแทรกเตอร์ พ่อค้าปากแปรคนนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ